เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ฮะของสวัสดีไทยแลนด์ครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ฮะเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญหนึ่งคนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมาคุยกับเรา และก็แฟนเพจของเขามีชื่อว่าบันทึกของตุ๊ดครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงนี้ฮะกับ Travel Tips ครับ
ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก
นี่แหละฮะตอนนี้
ต้องขอต้อนรับด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณช่า
คุณช่า
ต้องเรียกคุณช่าเราไม่อยากบอกชื่อจริงเขา
ชื่อจริงๆคือชื่อ
ชื่อกัสค่ะ ชื่อกัสค่ะ
ซูกัสกัสจัง
<laughs> พูดได้นะ
ได้ได้พูดได้นี่แม่ดูอยู่ด้วยเนี่ย
พูดได้นะ
แม่สวัสดีค่ะ
คุณแม่ดูวันแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ลูกคุณแม่เปรี้ยวมากครับคุณแม่
ใช่แล้ว
นะครับลูกคุณแม่มีแบบตั้งแฟนเพจครับหลายคนกดไลค์กันแสนกว่าแฟนเพจ
ถูกต้อง เออ
แสนกว่าไลค์
ไม่
แต่งก็ไลฟ์
รู้เลยคือแบบมาแบบหุยแบบกดเป็นแสนไลค์เลยเหรอ
เป็นแสน
อืม
คือดาราหรือว่าศิลปินบางคนน่ะยังมีเขาเรียกว่าแฟนคลับเนี่ยไปกดไลค์ไม่ถึงเลยอ่ะ
20,000 แต่นี่คนนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
จริง เป็นแสน
เป็นแสนแฟนเพจเขามีชื่อว่า
บันทึกของตุ๊ดค่ะ
มันมาจาก
มันคืออะไรอ่ะ
คือว่าตอนแรกเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนน้ำท่วมปี54อ่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเหมือนแบบเราก็รอน้ำอะไรเงี้ยน้ำมันไม่มาคือเข้าใจว่าคนที่น้ำท่วมแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
บ้านน้ำท่วมแล้วมันจะรู้ว่าเฮ้ยบ้านเรากันได้น้ำท่วมขนาดไหนของเราพังไหมแต่คนที่มันยังไม่มามันก็นึกว่าแบบเฮ้ย
เออ เออ เออ
ต้องเตรียมมากขนาดนี้ไหนดี
ต้องเตรียมมากขนาดไหว ซ้อนถุงทรายขนาดเนี้ยน้ำจะมาขนาดไหนมันจะท่วมบ้านเราไหมก็เกิดอาการนอยอยาก
เออ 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 เออ
ค่ะ
บ่นอยากอะไรเงี้ยก็เขียนลงเฟซว่าประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยเรื่องของการรอคอยน้ำอะไรเงี้ยเขียนเป็นเหมือนไดอารี่บันทึกประจำวันส่วนตัวก็เริ่มตั้งแต่
เออ เออ
ค่ะ
เออ
ฉบับที่1 2 3ตั้งแต่น้ำมา
เออ
ยันน้ำท่วมยันอพยพออกอพยพเข้าอะไรเงี้ย
ฮะ
อ่าฮะ
ก็แล้วพอดีมันมีคนชอบก็เอาไปลงแบบพันทิปอะไรเงี้ยก็ได้ความนิยมก็เลยเปิดเพจชื่อว่าบันทึกของตุ๊ด
ค่ะ
อ๋อบันทึกของตุ๊ด
อ๋อ
ใช่แบบเป็นไดอารี่ส่วน
อ่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้น
ตัว ใช่
ของเพจนี้
ใช่ใช่
ในช่วงนั้นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะ ประสบปัญหาเดียวกันคือ
เครียด
อยู่บ้านเพื่อนก็ไม่อยู่นึกออกป่ะเพื่อนบางคนก็แบบ
ถูก
ไปต่างจังหวัดแล้ว
เหมือนกับค่อยๆหายไปทีละบ้านนะ
หนีหนีหนี
มันเป็นช่วงของคนที่กดคนมันเครียดกันในช่วงนั้นนะมันก็โหยหาความสนุกอะไรเงี้ย
เออ แล้วหดหู่มากอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรได้แต่
เออ
อืม
เล่นเน็ตนึกออกป่ะหรือว่า
เออ
อืม
แบบวันดีคืนดีก็แบบเฮ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วต้องเตรียมหูหาโรงแรมหรืออะไรคือเข้าใจ feel เลยอะ
เออก็เป็นการที่แบบระบายผ่าน
จริง
Facebook ว่างั้น
ใช่
ใช่
แต่ว่านอกจากที่มีแฟนเพจที่เป็นแบบเนี้ยที่ตั้งเพจขึ้นมาบันทึกของตุ๊ดแล้วถามจริงไหมครับคือตอนนี้ทำอะไรบ้างนอกจากนี้
ค่ะ
ก็เป็น graphic design อยู่นะคะใช่เป็น
graphic design
graphic design อยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็เขียนหนังสือด้วยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เขียนหนังสือด้วย
อ๋อ
ก็ไอ้หนังสือพวกนี้แหละที่จะแบบมันรวมเล่มแล้วก็มีเขียนเพิ่มเติมด้วยอะไรเงี้ย
เออ อ่า
อืม
อ๋อก็คือเริ่มจากการที่เราแบบว่าเขียน
ออกเป็นเล่ม
เก๋นะ
ไดอารี่ตามเพจ
ครับ
เริ่มจากตรงนั้นแล้วมันก็
ของเรา
เก๋นะ
ผ่านมานานมันเรื่องมันก็เยอะอ่ะมันก็เลยมารวมเล่มได้เขียนได้
อ่า อ๋อเหรอเฮ้ยมีเรื่องอะไรบ้างอันนี้เราเริ่มต้นด้วยการที่บอกว่าแฟนเพจเกิดขึ้นมาตอนน้ำท่วม
ค่ะ
ใช่
ระบายบ่นกันไป
ใช
เออทุ่กวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ
เออ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
บันทึกของตุ๊ด
อย่าง ชีวิตจะโชคดีอย่างคือจะไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่บ่อยอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างในช่วงฟิล์มนั้นที่มันรู้สึกว่ามันสนุกมันตลกมันเป็นเรื่องโป๊ะแตกอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ
แล้วก็เอามาเล่า
อืม
เป็นแบบเป็น status นึงแต่คือยาวมาก
สมมติว่าอย่างเช่นดีกว่าอย่างเช่น
เออเอาคิดว่าสนุกที่สุดหนึ่งเรื่อง
อ่ะสักหนึ่งเรื่องอย่างเช่นคือแบบเล่าแบบคือเหมือนที่
ผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อาจจะแบบไม่ต้อง พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจอันเนี้ยมันต้องเล่าอ่ะต้องมีอ่ะ
ก็อย่างในเรื่องมันในเพจมันจะมีแบ่งเป็นแบบอุทาหรณ์สอนใจหญิง
เออเออ
ค่ะ
สอนใจชายสอนใจหนุ่มสอนใจเด็กแว้นอะไรเงี้ยมันก็มีมากมายแต่อีกมันจะมีอุทาหรณ์สอนใจเล่มหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากคืออุทาหรณ์สอนใจ
เออ
CEO
เฮ้ย
อ่า
มันเป็นเรื่องของ
คืออะไร CEO
เจ้านายเก่าเราเองเจ้านายเก่าเราชื่อพี่ยศอะไรเงี้ย
เออ เออ นี่คุณเอ่ยชื่อเลยนะคุณ
ไม่เป็นไรเขารู้ขออนุญาตเขาแล้ว
<laughs>
ชื่อพี่ยศ
อ่า
นางคือพี่ยศเนี่ยเขาจะมีภาพลักษณ์ว่าเขาเป็นคนที่แบบ
ผู้ชายไหมพี่ยศผู้ชายนะ
เฮ้ยแบบแมนเพย์บอยเฮ้ยแบบแก
ค่ะ
เออ
สาวเต็มอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
สาวเยอะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็มีภาพลักษณ์งั้นแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยเราต้องส่งทำงานส่งให้พี่ยศ
ครับ อ่าอ่า อ่า
เราหาเมลเขาไม่เจอใช่ไหมเพื่อนก็โทรมาถามว่าเอ้ยเมลแกเมลพี่ยศเมลนี้หรือเปล่าเนี่ย yod@hotmail.com หรือเปล่าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแกลองไปหาในเน็ตดีกว่า
อ่า ครับ อืม อืม อืม
อ่า
ลองหาใน Google ดิเพราะว่าแกเคยทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเยอะนึกออกไหม
ค่ะ
อืม
แกต้องมีแบบว่าพวกเมลที่เอาไว้แบบเป็น detail ติดต่ออะไรเงี้ยโอเคเพื่อนก็เอาไป
ค่ะ
search สักพักนึงโทรกลับมาเฮ้ยมึงกูเจอแล้วว่ะอะไรเงี้ยบอกเอาเจอแล้วก็ส่งไปทำไมอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ะแปลกๆนะอะไรเงี้ยก็ทำไมวะมันก็ไม่ยอมเล่าจนที่สุดแบบเดี๋ยวกูอ่านให้ฟังเลยแล้วกัน
อืม อืม ทำไมอ่ะ ทำไม เออ เออ
อ่ะมึงฟังนะ เกรับหารุก
ฮะ
เกรับหารุกของแมนแมนใบราม40อะไรเงี้ยคือแบบว่าคือเขาเอาไปลงเงี้ยหลายเว็บมากตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกแกเมลคายหรือเปล่า
เออเออ
เมลคายหรือเปล่าแล้วพอดีอีฝนเพื่อนคนนั้นตอนโทรมาอยู่บอกว่าเฮ้ยมึงพี่ยศโทรมาพอดีเลย
ครับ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  เออ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยแกเดี๋ยว หลอกถามดิเมลพี่ยศปะวะอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันก็ถามมันก็พอเรามาโทรพี่ยศคะเดี๋ยวหนูจะทวนเมลนะคะอันนี้ใช่เมลพี่ยศหรือเปล่าคะพี่ยศบอกใช่ทวนนะคะใช่ปะใช่
เออ ดึง ตึง
ตอนนี้พี่ยศทำอะไรอยู่คะเนี่ยอ๋อนี่พี่กินข้าวกับเด็กอยู่เนี่ยเด็กนี่กินข้าวกับเด็กใหม่อยู่อะไรเงี้ย
อืม เออ
อ่า
เออ
บอกว่าเด็กเด็กเก่าเด็กคนไหนคะพี่ยศเนี่ยเด็กใหม่พี่กินแถวไหนกินแถวบ้านแถวไหนราม40โป๊ะค่ะ
เออเออ
คือก็คือเป็นยศเจ้านายเราเอง
ใช่ตอนนี้นางรู้ตัวแล้วนางชื่อยศยา
คือ มัน อ
นางเปิดเผยแล้วนาง opening แล้ว
ยศยา ยศยา
เออ
เรียบร้อย
เอาเพลงนี้เรียบร้อย
opening แล้วเรียบร้อย
เนาะ
สุดท้ายกลายเป็นว่าภาพที่สร้างมามันคือไม่ใช่เอาเป็นเรื่องราวอะไรประมาณ
มันคือไม่ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับเป็นเรื่
นี้
ประมาณนี้
องที่เกิดกับตัวเองแล้วแค่เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ในแต่ละ
ใช่ ใช่
เออ
วันเขียนทุก
เออ
ถูกต้อง
วันไหมคะ
ไม่ทุกวันไม่ทุกวัน
เออ
บางทีก็ไม่ใช่เรื่องปัจจุบันด้วยบางทีเหมือนว่าเราคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้บางทีต้องเอามาประชุมเป็นเพื่อนกันเลยนะกลุ่ม
เออ เออ
เออ
เพื่อนเวลาไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยแล้วก็นึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
แกมีเรื่องนี้เรื่องนี้น่าเล่าว่ะเล่าดีกว่าอะไร
เออ
อ่
เงี้ยแล้วก็เขี
เออ
า
ยนเล่ากัน
และอะไรที่คิดว่าแบบเฮ้ย ทำให้คนเนี่ยเขามากดไลค์หรือว่าชอบอ่านหรือว่าติดตามเราเนี่ยเป็นแสนคนได้
เออ เออ
มันตลกแล้วมันไม่ทำร้ายใครอ่ะมันเหมือนแบบว่า
เออ เออตลกไม่ทำลายใครนี่คุณทำร้ายคุณยศนะ
มัน
มันทำร้ายแต่ตัวเราเอง
ไม่
คุณยศนะ
ก่อนเราจะเขียนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยสมมติว่าเราต้องอ้างอิงถึงบุคคลที่3เราจะต้อง
เออ
ค่ะ
โทรขอเขาก่อนนะ
อะไร
อย่างเช่นพี่ยศนี่ก็โทรถามก่อนพี่ยศเดี๋ยวหนูขอ
อ๋อ
เดี๋ยว
เขียนเรื่องพี่ลงนะอะไรเงี้ย
ผมถามหน่อย
เออ
คุณกัตคุณโนถามพี่ยศพี่ยศพี่ยศตกลงพี่ยศเป็นเกย์เนาะ เนาะพี่เนาะพี่ไป
ไม่ตอนหลัง
ตกลงพี่ได้ไปโพสต์ใช่ไหม
ลงเลยเนาะ เออโพสพี่โพสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หลังจากวันนั้นเนี่ยน้องก็แบบว่าก็มีคนไปเห็นนางตามสีลมหรือว่าตามที่ต่างๆอะไรอย่างนี้แต่
เพื่อนสาวเลยทีนะ
นางก็กลายเป็นพี่สาวเลยคราวนี้ติดยศเป็นยศยาแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
รถ
เรียบร้อย
เป็นคุณแม่ไปนะ
ยา
เป็นคุณแม่ค่ะเรียบร้อยแล้วตอน
เออ
<laughs> เป็นคุณแม่เรียบร้อยทีนี้อีก
นี้ เออ
เนาะ
หนึ่งชื่อเพราะว่าณตอนนี้เรารู้จักคุณเนี่ยนะครับนะฮะทุกคนเนี่ยแสนกว่าคนเนี่ยเขารู้จักคุณในนามชื่อว่าช่า
อ่า
ใช่ไม่ใช่ชื่อการ์ด
ใช่ใช่
ทำไมอะคะมันเริ่มมาจากไหน
ตอนนั้นเนี่ย Facebook ส่วนตัวของเรา
เออ
ค่ะ
เราก็บ่นว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากสวยเหมือนมาช่าแต่ยิ่งแก่ยิ่งสวยเออนึกถึง
Okay. อยากสวยเหมือน
อ่
ไหม
เออ
า
มาช่ายิ่งแก่ก็ยิ่งสวยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเรียกแทนตัวเองว่าช่าว่าอย่างนั้นช่าว่าอย่างนี้ก็เขียนในเฟซตัวเองแล้วก็ไปติด
เออเออ อ่า
ไปพูดในเพจ
ครับอยากเห็นท่าเป็นมาช่า
อะไรนะ
ทำให้ดูได้ไหมอยากเห็นท่าเป็นมาช่า
กล้องอยู่ไหนอะ
กล้องนี่ไงกล้องนี่ไงกล้องนี่ไง
กล้องนี้นี่อ่ะ
จ้าเยอะ
โอ้ใช่ผมกล้องนู้นใช่ไหมเออ นั่นแหละก็เลยเรียกแทนตัวเองว่าช่าแล้วก็เลยติดจนทุก
ครับครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่ค่อยมีใครเรียกกันละ
เรียกช่าหมดแล้ว
เรียกช่าคุณช่าคุณช่า
ไม่แล้วนามสกุลคุณเปลี่ยนด้วยนะ
เปลี่ยน
เป็นเมาเลอร์อย่างเงี้ยนะหรือว่าครอปไดเรนโดนะคะหรือว่านามปานคือ
<laughs> ทำไม คือคิดว่าตัวเองเป็นภรรยาเขา
ทำไม
ใช่เขาใครน่ากินก็เอามาหมด
เอามาหมด
ใครน่ากินอยากกินใครมากที่สุด
ใช่เราเคยใช้
ตอนนี้อยากใคร
ฮะ
อยากกินใครสุด
มากที่สุด
อยากใช้นามสกุลนี้มาก
อะไร
นามสกุลไหน
อัศวเหม
คุณต้องไปแย่งชิงนะครับ
ฉันแย่งชิง
คุณมีไหมท่ามีไหมท่าแบบ
ฉันจะแย่งชิงให้ได้นะ
คุณเข้าข้างคุณสองข้างเลยไหมหรือยังไงหน้าหลังไหม
ใช่ฉันอยู่ข้างหลังตรงนี้
น่ากลัวมาก
<laughs> น่ากลัว
เนาะอ่ะแล้ว
น่ากลัว
ถามหน่อยดีกว่าว่าทุกๆวันเนี่ยที่เราต้องเขียนหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราต้องเขียนเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรไหมแบบการแบบเรียงถ้อยคำเพราะบางที
เพื่อไม่มันแบบดูเฮ้ยเนี่ยอ่านแล้วต้องฮาแน่นอนเลย
ใช่เพราะอย่างถ้าสมมติว่าบุมเขียนจดหมายเขียนเรียงความส่งอาจารย์เนี่ยคำนำเนื้อเรื่องสรุปมันต้องเป็นอย่างนี้คนถึง
อืม
เออ
จะต้องอ่าน
เออ
ของเรามีเทคนิคไหม
คือพอเวลาเราพูดมันมีเนื้อเสียงอะพอตอนเขียนเนี่ยมันลำบากพอเล่าให้
อืม
ใช่
มันขำเนี่ยลำบาก
มันต้องมีแบบวงเล็บแบบฮ่าฮ่ายกคิ้วขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
เออ ไอ้ชอบ
นึกออกว่า
จะคิ้วขึ้นอย่างเงี้ยเหรอเออ
คือมันก็มีมันเรื่องอุปนิสัยเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วเป็นคนพูดจาเก่งพูดอะไรเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
เออ
แล้วด้วยความเป็นตุ๊ดอ่ะมัน
เออ
เรามีคลังศัพท์มากอยู่แล้วนึกออกปะ
อาทิเช่น
อ่า
อาทิเช่นอย่างคำว่าตอแหลอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็ไม่จำไม่ว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
เอ๊ะจะหันหน้ามาหาบูมทำไม
เดี๋ยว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 โทษนะมีแบบ
ไม่ ไม่เราไม่ได้ว่าเธอเราพอดีหันไปทางนู้นพอดี
อ่า
อย่างคำว่าตอแหลแล้วก็อาจจะเขียนได้ประมาณว่าเธอเป็นผู้ที่มีดัจจริตชนในอัตราที่สูงยิ่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ เอาอ๋
อ๋อคือมีการ
คือคำบางคำเนี่ยภาษาไทยเป็นภาษาที่ดีอย่างคือมันดิ้นได้เยอะ
อ ดิ้นได้เยอะนะ
ดิ้นได้
ดิ้นได้เยอะ
ไม่
เยอะ
ใช่
มันดิ้นได้เยอะด้วยส่วนหนึ่งหรือคุณบรรเจิดกันเรื่องพวกนี้ด้วย
ใช่ด้วยความที่เป็นเพศนี้แหละค่ะ
ครับ
เพศนี้ทุกคนเราจะได้มีเพื่อนตุ๊ดนะเพื่อนตุ๊ดจะแบบมีคลังศัพท์เยอะมากอ่ะ
เออ เออเออเออ ไม่กล้าทะเลาะด้วย
อ๋อไม่กล้าทะเลาะ
น่ากลัวเนาะ
เพราะว่าเวลามันพ่นไฟมาทีปุ๊บเก็บเมื่อกี้มันแปลว่าอะไรวะ
ด้วยอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่ง
มันแปลว่าอะไรวะ
เขาจะมีศัพท์ของเขาเฉพาะนะเรียกมีนกมีอะไรสารพัดของ
เออ
นกนกนก
เขานกนกนก
นกคืออะไรอ่ะ
ใช่
นก
นกคือไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยอยากได้ผู้ชายคนนี้มากเลยสมมติอยากได้
อ่า อ่า อ่า
จิก
คนนี้มากจิกไปผู้ชายไม่ได้นกจะบินหนี
อ่า บิน
อืมนี่คือนกเข้าใจปะ
เออ
มันมีผมได้ยินหลายค
มีนก
มีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะสอนอีกสอนอีก
ำ เออ
นกไม่รู้ว่ามันคิดไม่ออกตอนเนี้ยแต่จริงๆพอเวลาช่วงนั้นจะพูดออกมาได้เลยอ่ะ
เออเออเออมีแบบ
หล่อนนกนะอะไรเงี้ยอืม
อ๋อเหรอ
อย่างสะพรึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
สะพรึงรู้ใช่ไหม
สะพรึงเออแบบสวยสะพรึงอย่างเงี้ยเหรอ
สวยสะพรึงอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยสะพรึง
เออเออ
อืม
มากอะไรอย่างเงี้ยจะมีผมจะได้ยินสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจากช่างแต่งหน้าเวลาเขาแต่ง
สะพรึงสะพรึง ไม่แล้วเขามีภาษาอะไรอ่ะที่แบบเป็นคำยาวใส่ละอูเออ
ภาษารูเหรอภาษารูภาษารู
ภาษาลูภาษาลู
ภาษาลู เอ
พูดได้ไหมพี่พูดได้ไหม
พูดไม่ได้
อยากไป
ไม่ไม่ใช่ยากไปมันต้องใส่ใจอ่ะ
เออจะยาก
<laughs> ของพวกนี้มันต้องใส่ใจอ่ะ
<laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าเป็นการเติมเรื่องราวแล้วก็เล่าในบางส่วนที่เป็นประสบการณ์ชีวิตคือที่เจอ
ค่ะ
อ่า
ด้วยส่วนหนึ่งหรือที่เพื่อนเล่าด้วยส่วนหนึ่งใช่
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะ
ไหมแล้วก็เอาอดีตมารวมด้วยหรือแม้กระทั่งเฮ้ยมา brainstorm กันเฮ้ยเรื่องแกนะฮะ
เออ brainstorm กัน เฮ้ยเรื่องนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเรื่องแล้วเอามาโพสต์
เออ เออเออ
อันนี้ก็ถือเป็นเขาเรียกว่าคร่าวๆตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งนะใครที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือว่าจะเป็นอยู่หน้าจอคอมอะไรก็ได้ลองเข้าไปอ่านก็ได้นะในบันทึกของตุ๊ดเข้าไปแบบ
ครับ เออ
search เลยแล้วเจอเลยใช่ใน
Facebook นะ
Facebook ว่าบันทึกของตุ๊ดเมื่อกี้มุกเข้าไปกดไลค์แหละ
Facebook นะ
เออเออ
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเรามาถามกันคุณผู้ชมครับในช่วงหน้าครับว่าเรื่องล่าสุดที่เจอแล้วเธอคนนี้จะเอาลงไปแฟนเพจเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าฮะ
ค่ะ ค่ะ กลับมาในเบรกนี้นะคะก็ยังอยู่กับพี่กัตนะคะหรือว่าในนามปากกาต้องเรียกนามปากกาคุณช่า
คุณช่าคุณ ผมอยากให้คุณมีแบบอะไรที่มันเหมือนในที่เห็นในบันทึกของตุ๊ดมันจะต้องแบบอะไรไงก่อนไหม
อะไรหรอ
เราต้องแบบมีอะไรที่มันเป็นคุณช่ามีช่า
ไม่มีจริงๆค่านั่งก็กินขาดแล้ว
เออ
พี่ช่าพี่ช่าแบบพี่ช่าอะไรอย่างเงี้ยต้องจิกสวยอะไรหน่อยไหมยังไงไหม
ไม่หรอกเป็นปกติแหละปกติก็เป็นอย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยเนาะ หลายคนมีคำถามกับเรื่องของพี่ช่ามากเลยนะ
ค่ะ
อย่างเช่น สปายกับถุงน้ำแข็ง
คืออะไร
อ๋อ เรื่องนี้เหรอ
คืออะไร
เออนี่คือเรื่องอะไร
คือมันมีที่ทำงานเก่ามีเด็กอยู่คนนึงเป็นเด็กแบบว่าเป็นเด็กผู้
เออ อ่า
ค่ะ
หญิงแบบ
ครับ
ค่อนข้างแบบ nerd nerd หน่อยอะติดติดเออเออหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
เออ
นั่นค่ะ
นี่ไง
วันนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวแกเดี๋ยวเรามีงานเลี้ยงกันตอนปีใหม่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วนางมีสปายอยู่อันนึง
อ่า
นางบอกเฮ้ยสปายไม่เย็นเลยแล้วบอกเนี่ยตรงนี้มีถุงน้ำแข็งอะเอาไปวางไว้สิเดี๋ยวก็เย็นก็คือในความหมายเราเข้าใจปะ
อ่า อ่า
เอาสปายเข้าไป
เข้าใจปะเอาสปายเข้าไปในถุงน้ำแข็งแล้วดูนางทำดินางทำอย่างเงี้ยนางวางไว้อย่างเงี้ยคือนางไม่เข้าใจจริงๆว่าแบบว่าเราต้องทำยังไงอะ คือนางเข้าใจว่าต้องทำแบบนี้อะ คือเข้าใจไหม
มีสปายขวดหนึ่ง
ไม่เย็น
ไม่เย็น
ไม่เย็นบอกว่าเนี่ย
นางมีแบบนี้อยู่
เฮ้ยเนี่ยตรงนั้นมีถุงน้ำแข็งเอาไปวาง
เออ
เดี๋ยวเย็น
เดี๋ยวเย็น
นางก็เลยเอาไปวาง
ไปวาง
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราเข้าใจว่าที่บอกไปวาง
ทุกคนต้องเข้าใจว่ายังไงเอาไปวางในถุง
เอาใส่ไปในโถ
เอาไปเสียบไว้ในถุง
น้ำแข็งใช่
มันจะได้เย็น
ถูกต้องปรากฏว่านางเอาไปวางไว้อย่างนั้นนะคะ
แต่ มันจะได้เย็นเนาะ
มันจะได้เย็น
เออ
แล้วนางก็มาบ่นว่าสปายไม่เห็นเย็นเลยเนี่ยแล้วบอกมันจะไปเย็นได้ยังไงวะอะไรเงี้ยก็มาวางไว้อย่างนั้นอะ
เออเออเออมันก็เหมือนกับเป็นแบบว่าเรื่องราวหรือประสบการณ์ ใช่ไหมอ่ะแล้วมีเรื่องอะไรที่แบบเราคิดว่ามันแปลกที่สุดไหม
เออเรื่องนี้ ฮ่า เออ
แปลกสุดเหรอ
เออที่เจออะที่เขียนก็ได้อะที่เขียนไหน
อันนี้ไม่เคยเขียน
เออ
ไปเที่ยวมา
ไม่เคยเขียนเนาะ
ไม่เคยเขียนไปกับกลุ่มผู้ชายไปเที่ยว
เขียนดีไหมจะเขียนดีไหม
ทะเลเดี๋ยวค่อยเขียน
เดี๋ยวค่อยเขียน
นึกแล้วก็เขียนซะเลยเดี๋ยวค่อย
เออ
ไปเที่ยวกับกลุ่มผู้ชาย
เออ
ผมชายอย่างเงี้ยปกติแล้วผู้ชายเวลาไปทะเลไม่กินผู้ชายไปกับเพื่อนกันทะเลมันมีหาดมีผู้หญิงผู้ชายที่เป็นฝรั่งนึกออกปะฝรั่งก็ชอบอาบแดดกัน
จะกินเขาไหมจะกินเขาไหม ไม่กินเนาะ เออ
อาบแดดแล้วผู้หญิงอาบแดดมันใจถึงนึกออกมาเขาก็จะแบบว่าโป๊บ้างอะไรบ้างมีเราเห็นตอนนั้นเดินไปมีอยู่คนหนึ่งนอนคว่ำอยู่เป็นผู้หญิง
เออ อ่า ครับอ่าอ่า
บิกินี่ก็วางอยู่แล้วบิกินี่ข้างล่างก็วางด้วยนะ
อ่าอ่า อ่ะปลดแล้วปลดแล้ว
ปลดแล้วปลดหมดเลยปลดท่าปลดบนผู้ชายก็แบบ
อ่าปลดแล้วปลดแล้ว
ตรงนั้นแบบคนนั้นแบบต้องปาดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากยืนดูก่อน
ป้าดแปลว่าอะไร
อ่า
ปาดคือแบบว่า
ปาดคือแบบ
มันต้องแบบ
ทนไม่ได้
มันต้อง
มันต้องพุ่งพล่าน
พุ่งพล่านคือผู้หญิงคนนี้คือนอนคว่ำอยู่คือตรงข้างหลังนี่เปลือยแล้ว
อ่า
ก็อะไรเงี้ยก็นอนคว่ำอยู่เพื่อนบอกขอดูหน่อยละกันแป๊บนึงเผื่อนางพลิกขึ้นเหมือนนางรู้นางนอนดิ้น
อ่า อ่า อ่า
นางพลิกขึ้นมา
นางนนดิน
นอนพลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยนมนางดิ้นนางเด้งมาอย่างเงี้ย
เออ ครับหน้าอกหน้าอกหน้าอก
หน้าอกหน้าอกนางเด้งมาอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่หน้าอกอย่างเดียวค่ะงูนางก็เด้งขึ้นมาด้วย
ครับครับอ่า ฮะ งวย
สรุปนางไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะแต่นาง
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นางไม่ใช่ผู้หญิงค่ะนอกจากนมหน้าอกเด้งปุ๊บงูนางยังเด้งขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่ากลัว
น่ากลัวมากแปลกมากน่ากลัวมาก
ผมรู้แล้วทำไมคนมีคนไปกดไลค์เพจเป็นแสนคน
เออเออเออแล้วเรื่อง
คุณลอง
เฮ้ยผมรู้แล้วผมว่าโอ
ล่าสุด
คิดสภาพตัวเองไปเห็นอย่างนั้นที่บอกว่าอุ้ยตายผู้หญิงคนนี้มันต้องปาดแน่เลยอยากเห็นจังเลยข้างหลังนี่ดูดีมากอะไรเงี้ย
เค คุณพระ ไอ้ยาสู้ไม่ได้
คุณพระเปิดมาจ้ะ ประมาณนั้น
ไอ้ยา
เออแล้วเรื่องล่าสุดที่ไปเจอมาเรื่องล่าสุดเลย
เรื่องล่าสุดที่ไปเจอมาเลยก็หาดเดียวกันนี่แหละแต่ว่าคนคนละที่กันเพื่อนคนหนึ่งเป็นตุ๊ด
เออ เออ
ใส่บิกินี่อยากใส่มากต่อไป
เฮ้ย เดี๋ยว อันนั้นแต่งหญิงไหมแต่ง
แล้วอันนั้นยัง
ไม่แต่งหญิงเป็น
หญิงไหม
มีงูหรือเปล่า
ตุ๊ดอย่างนี้เลยมีงูด้วยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็แบบเธออย่างนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วเอาบิกินี่มาเพื่อนคนนี้ก็ไม่ยอมชื่ออีคิมบอกว่าไม่เอากูอยากใส่มันเกิดมาเพื่อ
เออ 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 คุณคิม
คุณคิมมันเกิดมาเพื่อฉันเพื่อเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น
จะใส่บิกินี่
ฉันจะใส่บิกินี่แย่งชิงจ่นได้ปุ๊บใส่ปุ๊บแท็บอย่างดีตรงนี้เนียนมากในเงี้ยปรากฏนางก็เข้าไปเล่นทะเล
แต ทับด้วย ครับ อ่า
ใช่ไม่ได้เล่นเพราะว่าวันนั้นแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยก็นั่งอยู่พอดีฝนมาแล้วก็อีคิมขึ้นเถอะอะไรเงี้ยแบบลมมาแล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวคลื่นซัดแล้วจะเป็นอันตรายอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ เออ โอ้ทะเลไม่เอาหรอกเชื่อผมไม่คืนเลย
นางก็บอกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นพอพูดเสียงปุ๊บคลื่นซัดนางเลยจ้ะ
เหรอ
นางจมลงไปแล้วนางก็โผล่ขึ้นมาบอกกูยังไม่ตาย เพื่อนก็เบาใจไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วนางก็
เออเบาใจเบาใจ
เราก็หันไปเก็บของข้าวของกันเดี๋ยวจะกลับแล้วอะไรเงี้ยสักพักโต๊ะข้างๆเป็นฝรั่
อ่า อ่า อ่า
งคนหนึ่งอยู่ดีพูด oh my god
โอ้ my god
เป็นผู้หญิงแก่แล้วนะแบบของผัวเมียมาฮันนีมูนกันอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็มองแบบเป็นอะไรของนางวะนางก็ค่อยหันมาบอก unbelievable
อ่านไปเลย
เป็นไปไม่ได้แล้วก็หันไปมองดูนางมองอะไรวะเป็นอีคิมเดินขึ้นมาค่ะ
เออ
ครับ
ข้างบนเป็นบิกินี่ข้างล่างบิกินี่หลุดไปแล้ว
ครับครับ
แต่นางไม่รู้ตัวค่ะ เพื่อนคนหนึ่งก็ตะโกนบอกอีคิมงู
คุณคิม
งูคุณคิมคุณคิมงูงูงู
งูงูงู
คุณคิมก็นึกว่างู
เออ
นึกว่ามีงูค่ะ
เออวิ่งเนี่ย
วิ่งค่ะวิ่งมาหาเพื่อนอุ้ยงูแกว่งใหญ่เลยค่ะ
คราวนี้ โอ้
งูแกว่งใหญ่เลยค่ะทุกคนก็แบบตายแล้วอีคิมแบบคุณคิมหยุดอย่า
เออ เออ
วิ่งหยุดตรงนี้คิมบอก
เออ
อะไรเนี่ยไหนงูไม่ตลกนะกูไม่ตลกนะอะไรเงี้ยแล้วคนในหาดก็เริ่มมองกันละ
เออ เออ ครับ
เริ่มไม่ตลกแต่ว่าอีกข้างๆนึงเป็นเด็กแบบเด็กเล็กๆเลยนะซึ่งแบบซนมากแก้ผ้าเราก็กำลังจะเอาผ้าขนหนูไปห่มคิมอย่างเงี้ยนางก็หยิบเด็กคนนี้ก็หยิบไอ้เนี่ยหยิบไอ้กระป๋องน้ำแข็งที่เป็นสแตนเลสอะวิ่งไปหาคิมแล้วเอาน้ำสาดงูไอ้คิมสาดโคม
ครับ เออ อืม อืม อ่า ครับ ครับ
จบค่ะไอ้คิมก็รู้ว่าตัวว่างูออก
อ๋อรู้แล้วว่าทำไมมีคนไปกดไลค์แฟนเพจเขาเยอะเนาะ
เออมึงว่ามันคงเป็นแบบว่าเรื่องหรือว่าเหตุการณ์
เออจริงๆคุณจะต้องนี้แล้วนะคุณต้องแบบมีการ adapt แล้วนะเพราะว่ามันอัดคลิปลงแล้วนะ
อ๋อเออว่ะ
เออ
เออเออ
Socialcam นะสวัสดี Socialcam อะไรเงี้ยนะ
อา
อ่า
section ต่อไป
section ต่อไปนะ
เชื่อผม
ใช่อาจจะว่าเล่าเรื่องราวเลยอะก็มันนะ
YouTube ก็ได้อะไรก็ได้ผมว่าเลิศอยู่นะเฮ้ยโอเคโอเค
ใช่เนาะอะ
เออ
แล้วอย่างที่เราระบายมาที่ได้ฟังมาตลอดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องตลกตลกขำๆเป็น
อืม
อ่า
เรื่องที่แบบว่าแนวแบบบวกพอเวลาอ่านแล้วแบบว่ารู้สึกว่ายิ้มมีเรื่องที่แบบเราหงุดหงิดอยากระบายอยากแบบบ่นอะไรอย่างเงี้ยลงไปในแฟนเพจของเราไหม
อืม อืม อืม
มีครั้งหนึ่งเคยไปอยุธยาไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
สายไหมโรตีสายไหมที่นั่นดังนึกออกมาจะมี
อืม
ใช่
อืม
ร้านดังๆหนึ่งที่เหมือนแบบคนต่อคิวเยอะมากต่อคิวเยอะมากยาวมากเราเป็นคนไทยเราก็ต่อกัน
ใช่ใช่ ต่อคิวเยอะมากยาวไปถึงหน้า ร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ปกตินึกออกมาเสร็จแล้วมีทัวร์จีน
ฮะ อ่า
มาลง
ทัวร์จีน
ทัวร์จีนค่ะเสียงดังมากกงมามากมายแล้วเขาก็แบบมันเนียนๆมันเนียนๆจะแซงอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
คนไทยก็ไม่ยอมก็ไปพูดว่าเออเนี่ยคุณต้องต่อแถวพูดภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ ครับ
เสร็จแล้วมันจะมีไกด์อยู่คนนึงเป็นไกด์เขาพอเราเริ่มเสียงดังไกด์เขาก็เดินมา
อืม
เราก็บอกคุณเนี่ยบอกให้ต่อแถวหน่อยได้ไหม
อืม
เออ
นางก็หันไปพูดภาษาจีนแต่เราไม่รู้เราฟังไม่ออกว่าพูดอะไรปรากฏว่ามีเด็กข้างหลังแปลออก
อืม อืม
นางบอกพี่ไม่พูดอย่างนั้นนะอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็บอกอ่ะพูดอะไรเหรออะไรเงี้ย
อ่ะ เออ
ปรากฏว่าคนจีนก็บอกว่าทำไมเนี่ยทำไมถึงซื้อไม่ได้ไหนบอกรู้จักร้านค้าไงอะไรเงี้ยคือไกด์ไปบอกคนจีนว่ารู้จักร้านค้าไม่ต้องต่อแถวหรอกไปถึงก็ซื้อได้เลยอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่า อืมอ่า
แต่ไกด์จะเสือกบอกว่าอุ้ย
โอ้ย
ไกด์บอก
เผือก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 
เขาเขาเขาก็บอกว่า
เขาบอกว่าเนี่ย
ไกด์ไม่บอกว่า
เนี่ยก็เป็นนิสัยของคนไทยบางส่วนแหละที่แบบไม่ยอมรับกฎเกณฑ์นี้อะไรเงี้ยเราก็โมโหดิ
เออ
คือบางทีเราก็คิดว่าคนจีน
เพราะโดนปั่นนะโดนปั่น
เขาโดนปั่นมานึกออกปะบางทีเราก็นึกว่าคนจีนเนี่ยโหดโหดมากแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้โหดเขาอาจจะไม่ได้โหดมากอย่างที่
<laughs> เออโดนปั่นโดนปั่น เออเออเออ
มันเป็นที่คนของเราด้วยอย่างเราไปเที่ยวไหนเราก็ต้องฟังไกด์ถูกไหมเราไป
เออ เออ
เออ
ต่างประเทศเราไม่รู้วัฒนธรรมเขาอะ
เออ
เราก็ต้องฟังไกด์ที่ไปอธิบายก็เหมือนคงเหมือนคนจีนกลุ่มนี้ที่แบบว่าฟังไกด์มาว่าไม่ต้องต่อแถว
เออ อืม
อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องฝากถึงไกด์อะนึกออกปะ
เออ
เออ
ใช่ใช่อันนี้มุมมันไม่ใช่ความผิดของนักท่องเที่ยวแต่
เออ
ใช
มันเป็นความผิดข่องผู้นำทัวร์
แล้วแต่เขาต้องเรียกว่าคือจริงๆคนเราหรือว่าไกด์ก็แล้วแต่นะครับคือร้อยพันฮะ
จรรยาบรรณน่ะ
ร้อยพันเลย
ใช่อันนี้ไม่ได้หมายถึงกันทุกคนด้วยนะ
เออร้อยพันเลย
เออ
ไกด์บางคนก็จะเป็นแบบนี้
แต่ก็อยากให้แบบว่าเขาเรียกกันปลาทูเน่าหนึ่งตัวเหม็นทั้งเข่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เป็นแบบนั้นแล้วกันนะ
ตายทั้งเข่งอะไรอย่างงี้เนาะ ใช่แล้ว
รักษาภาพลักษณ์ให้นิดหนึ่งแต่ว่านี่คือเป็นเรื่องโจ๊กเล่าให้ฟังเป็นแบบนั้นดีกว่าที่แบบอยากจะบ่นอยากจะระบายทีนี้อีกหนึ่งคำถามแน่นอนนะตอนนี้มีหลายคนอยากจะทำอะไรบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในแฟนเพจตอนนี้ฮะต้องบอกว่า
ค่ะ
โซเชียลมีเดีย
อืม
มันมีผลมากๆครับคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยหลายคนกำลังอยากจะแสดงออกอะไรบางอย่างออกมาผ่าน
อืม
อยากโชว์บางคนเต้น
เพจ
cover dance โชว์หรือว่าบางคนเล่านิทานโชว์
อะไรก็ได้ ไม่รู้
เออ
มีอะไรจะฝากบอกพวกเขาไหมหลายคนยังไม่กล้า
เป็นแรงบันดาลใจให้เขาไหม
คือจริงๆถ้าเราชอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็ทำไปทำเหมือนแบบอย่างเราชอบเขียนอะไรเงี้ยขำแล้ว
ขำอะไร
คิดทะลึ่งชอบทำอะไรก็ทำไป
เราคิดกันปะ เราไม่คิดกันเนาะ
ไม่เดี๋ยว
ทำไมนางคิดวะ
เดี๋ยวบูมอยู่ดีบูมมาคิดทะลึ่งว่ะ
ทำไมบูมคิดอ่ะว้ายตาย
บูม คิดอะไร
บูมคิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรชอบทำอะไรอย่าง
หลังไมค์ค่อยบอก ชอบทำอะไรด้วย
ชอบทำอะไร
ชอบทำอะไรบางอย่างที่เราถนัดนึกออกไหมอย่างเช่นบางคนก็ชอบ
เออ ชอบถนัด
เต้นชอบ
คุณกัต
ชอบ
อะไรอย่าง
คุณหมายความว่าไงที่
ทำงานบ้าน
เราชอบเขียนเราชอบเขียนอะไรเงี้ยนึกออกปะเวลาเราทำอะไรที่เราตั้งใจทำสักอย่างเราทำไปเต็มที่เนี่ย
เราถนัด ครับ อ่า
คนที่เขาเสพคนที่เขา
อ่า
อะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่าเราตั้งใจแล้วเขาจะสนุก
เออ
อ่า
กับมันแล้วเขาก็จะชอบมันอะไร
ค่ะ
อ่า
เงี้ยฮะ
ก็คือถ้าเราคิด
ทำด้วยความสนุกนะ
ทำด้วยความสนุกทำด้วยความตั้งใจอย่าไปฝืนทำอะไรที่เราไม่ชอบ
อย่าไปฝืนนะ
เออ
อ่าใช่
เขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรที่เราชอบแล้วเรารักมันเนี่ย
อืม
อืม
ทุกๆอย่างเนี่ยมันจะออกมา
ดีออก
ดีแต่ว่าถ้า
อืม
มาดี
เราอ่ะพยายามไปทำอะไรแต่เราไม่ได้ชอบแล้วเราทำไม่ได้อ่ะ
ใช่
อืม
ทำไปเรื่อยๆมันก็จะฝืนแล้วมันก็ฝืนอ่ะมันก็
มันเป็นฝืน
ไม่มีการต่อยอดเนาะ
แบบคน ใช่คนมันก็
มันไม่ได้ เพิ่มออกไปอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ผมถามหน่อยอันนี้เนี่ยหลายคนเห็นแล้วแล้วก็รับรู้แล้วนะฮะในแฟนเพจของเขาครับกับบันทึกของตุ๊ดมี
ค่ะ
อย่างอื่นไหมที่จะทำต่อไปในอนาคตอย่างเช่นเดี๋ยวอย่างไม่แค่ Socialcam โอเคเนาะอย่างมีอะไรอย่างอื่นโอ้
อืม โอ้นั่นนะ
นั่นแม่ใช่ไหม
นี่บิยอนเซ่นั่นแม่เลยค่ะนั่นแบบคนที่แบบว่า
นั่นแม่ อันนี้ครับบันทึกของตุ๊ดนะฮะ
นับถือมาก ที่เราเพิ่งโพสไปเนี่ยว่าเราจะออก72ช่อง72
Travel Channel Thailand ของเรานะก็ใครหลายคนติดตามอยู่นี่มีโพสต์ไปด้วยนี่ไงนะฮะพรุ่ง่นี้เราออกรายการ
ใช
นี่คือโพสต์เมื่อคืน
สวัสดีไทยแลนด์ของช่อง Travel Channel Thailand
เธอมองเห็นด้วยเหรอ
เออทำไมสายตาดีขนาดนั้นอ่ะ
เห็น นะฮะ ทรูวิชั่น 89 นะฮะ 50 รายการสดออกอากาศ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกานะคะจะไปให้สัมภาษณ์ติดตามด้วยสักอย่าง นะ
เออเนาะอ่ะก็ถือว่าแบบว่าอันเนี้ยเนี่ยก็ได้ทำสำเร็จแล้วในอนาคตอ่ะ
ฮะนี่
นี่แล้วก็มีเป็นโน้ตเป็นรูปภาพเป็นอะไร
ครับผมนะฮะ
เป็นบันทึกนั่นน่ะ
อันนั้นเป็นตอน
เข้าไปอ่าน
อะไรตอนน้ำท่วมนั้นเขียนเป็นโน้ตคือยาวมากแต่ทุกวันนี้ยาวกว่านี้ก็ไม่เขียนลงโน้ต
อ๋อบันทึกเนาะ ครับผมนะฮะ
เออ
ก็อันนี้ครับมีอะไรต่อไปไหมที่จะทำต่อ
คงเป็นเรื่องเขียนหนังสือแล้วแหละ
เขียนหนังสือมีฝากไว้ได้นะ
อยากทำอันนี้เป็นอะไรที่อยากทำมานานแล้วเรื่องเขียนหนังสือ
ทำยัง
ทำแล้วตอนนี้ทำแล้ว
80% ไหม
ก็ใกล้จะตีพิมพ์แล้วแหละแล้วก็คงจะออกประมาณ
โอ้
2-3 เดือนอะไรเงี้ยเพราะมันต้องมี ขั้นตอนของการทำหนังสือ
coming soon มีชื่อไหมสรุปยัง
ยังไม่มาสรุปแต่ก็คงไม่พ้น
บันทึกของตุ๊ด
อะไรตุ๊ดๆนี่แหละ คงตีตลาด
จริง
<laughs> อะไรนะ
ตีตลาดแฟนเพจตัวเอง
ตีตาแฟนเพจตัวเองนะฮะหรือว่าจะตั้งเป็นกรรมของตุ๊ดก็ได้นะ
เออว่าบันทึกของ
อาจจะเป็นกรรมนะ
กรรมของตุ๊ด
กรรมจะออกรายการนี้กรรม
อ่ะนะฮะอีกหนึ่งคน
นะอ่ะก็ลองใช่ลองดูแล้วก็ลองติดตามนะคะมีอะไรฝากผลงานให้แฟนๆที่เขาติดตามเราหน่อย
ก็คงไปเรื่องหนังสือเรื่องอะไรพวกนี้แล้วก็ติดตามกันแล้วกันว่าเรื่องพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็อยากให้อ่านกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ก็แฟนเพจก็บันทึกของตุ๊ดนะครับ
ใช่แล้วเข้าไป search
อืม
ติดตามได้นะฮะ
ได้เลย search
ค่ะ
พยายามจะอัปเดตให้เยอะที่สุดอะเนาะ
ง่าย
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับกับอีกหนึ่งประสบการณ์และผมเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจอะไรหลายอย่างสำหรับใครสักคนหนึ่งผมเชื่อว่าบางครั้งแล้วเนี่ยในบางสิ่งบางอย่างที่คุณปลดปล่อยอะไรบางอย่างในชีวิตตัวเองออกมา
ๆค่ะ
อ่าค่ะ
มันอาจจะทำให้หลายคนเกิดความสุขรอยยิ้มเล็กๆกับใครหลายๆคนที่ไปอ่านแฟนเพจของคุณผมว่าเป็น
อืม
ค่ะ
ความสุขที่คุณได้รับเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณกันหรือว่าคุณช่านั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คุณช่าบันทึกของตุ๊ดครับ
ขอบคุณค่ะ
เบรกหน้านะคะเรามีกิจกรรมนะคะที่อยากจะชวนนะคะให้ชาว Travel Channel Thailand เนี่ยมาร่วมสนุกกันจะเป็นกิจกรรมอะไรติดตามให้ดีค่ะ